สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะทำซอลซ่า homemade กันค่ะ นี่คือมะเขือเทศที่เราเก็บมาจากสวนนะคะ ทานไม่ทัน พอทานไม่ทันเราก็จะทำแปรรูปเก็บไว้ค่ะ ซอลซ่าเป็นอาหารแม็กซิกัน เป็นซอสมะเขือเทศที่ใช้ทานกับ Taco นะคะ มะเขือเทศที่มีนี่ก็คือเราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัดขั้วมันออกนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มซะก่อนแล้วจะใส่เครื่องปรุงทีหลังค่ะ มาดูวิธีทำกันค่ะ ต้มมะเขือเทศ ให้สุกนะคะ โดยเราไม่ต้องเติมน้ำใดๆค่ะ ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เราต้มมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ บี้มันจนมะเขือเทศเราละเอียดแล้วนะคะ หลังจากนั้นเรามาดูเครื่องปรุงต่างๆที่เราจะใส่ลงไปในซอลซ่านะคะ เราก็จะมีพริกหวานค่ะ หรือ pepper well นะคะ แล้วก็พริกเผ็ดนะคะ กระเทียมสับ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำส้มนะคะ อันนี้เป็นแอปเปิลนะคะ น้ำส้มแอปเปิลนะคะ แล้วก็หอมสับค่ะ แล้วก็ ผักชีหอมนะคะ cilantro นะคะ แล้วเราจะใส่เครื่องปรุงพวกนี้ลงไปในหม้อต้มมะเขือเทศนะคะ ซอลซ่าเป็น ซอสของชาวเม็กซิกันที่ชอบทาน ควบคู่กับ Taco นะคะ เป็นอาหารเม็กซิกันแต่ฝรั่งชื่นชอบนะคะ ฝรั่งอเมริกานั้นชอบทานมากๆ และดิฉันเองเป็นคนไทยที่ ย้ายมาอยู่อเมริกาก็ชอบอาหารนี้เหมือนกันค่ะ วันนี้ก็จะ ทำซอลซ่านะคะ ให้เพื่อนๆดูแล้วก็จะได้ทำได้ค่ะ ถ้าใครชอบทานนะคะ เรามาดูเลยค่ะว่าเราจะใส่ส่วนผสมลงไปยังไงนะคะ ค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่คือมะเขือเทศนะคะที่ เราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ มะเขือเทศทั้งหมดจำนวนประมาณ4กิโลค่ะ พอเราต้มเสร็จมันก็จะได้แค่นี้นะคะ เราก็ บี้เขานวดเขานะคะ จนมะเขือเทศเราเนี่ยนะคะ เละกลายเป็นซอสแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะได้เนื้อมะเขือเทศแบบนี้นะคะ หลังจากที่เรา นวดเขาหรือบี้เขานะคะ ให้ ละเอียดนะคะค่ะ เราก็จะได้เนื้อมะเขือเทศนะคะ ที่เราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จาก4กิโลนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ส่วนผสมต่างๆลงไปค่ะ อันนี้คือน้ำส้มแอปเปิลนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หอมใหญ่นะคะ 1ถ้วยตวงหรือ 1ถ้วยพูนๆค่ะ ใส่ลงไปเลยหรือ 1หัวใหญ่ค่ะ พริกหวานค่ะ หรือ pepper bell นะคะ 1ถ้วยตวงนะคะ หรือ1หัวใหญ่ค่ะ 1ลูกใหญ่ อันนี้จะเป็นพริกเผ็ดนะคะ พริกเผ็ดนี้สามารถปรับได้นะคะ ใครไม่ชอบทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใครชอบทานเผ็ดก็ใส่ประมาณ1ถ้วยนี้นะคะ ถ้วยเล็กนะคะ บ้านของเราชอบทานเผ็ดนิดหน่อยก็เลย ใส่เผ็ดนะคะ อันนี้คือกระเทียมสับค่ะ ใส่1หัวใหญ่เลยนะคะ 1หัวใหญ่ลงไปเลยค่ะ อันนี้คือผักชีหอมนะคะ ใส่พอประมาณค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ อันนี้ปรับได้ค่ะนะคะ ใครชอบรสกลมกล่อมออกหวานนิดหน่อยก็ใส่เพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าใส่ พอดีก็เราชิมดูได้ค่ะ แล้วเราก็ใส่นะคะ ตามลิ้นเราชอบนะคะ ทีนี้เราก็ ต้มเขานะคะ ไปอีกสักพักหนึ่งเพื่อให้ผักนี้สุกนะคะ เพื่อให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเราก็ชิมดูนะคะว่ารสชาติของซอลซ่าของเรานั้น เราชอบแบบไหนนะคะ ถ้าเราชอบ ให้ออกอมเปรี้ยวอมหวานนิดหน่อย เราเพิ่มเกลือได้ค่ะนะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่เพิ่มเกลือ เพราะว่าเราอยากจะชิมดูรสชาติทีหลังนะคะ ว่าเขาพอดีหรือยังนะคะ ปรับอัตราส่วนได้นะคะ เพื่อนๆตามที่เราชอบนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาค่ะ ต้มเขาไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเราต้มเสร็จนะคะ แล้วก็เราจะบรรจุใส่ขวดนะคะ ถ้าเราทำไม่มากนะคะ เราก็ใส่ขวดปิดฝาแช่ตู้เย็นไว้ทานได้เลยค่ะ แต่ถ้าเราทำมากนะคะ เราก็ใส่ขวดบรรจุภัณฑ์ปิดฝาแล้วก็ต้มนะคะ ฆ่าเชื้อให้ฝามันล็อกเหมือนที่ทำแยมนะคะ แล้วเราสามารถเก็บไว้ทานได้ 2-3 ปีค่ะนะคะ เพื่อนๆค่อยมาดูกันตอนที่เราทำเสร็จค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่ ขวดนะคะ เพื่อที่จะต้มล็อกฝาของมันนะคะ ก็ยังร้อนอยู่นะคะ นี่ค่ะคือเนื้อมะเขือเทศที่ เราทำซอลซ่านะคะใส่ส่วนผสมเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ เข้มข้นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะบรรจุใส่ขวดนะคะ ระวังใส่ตอนที่มันยังร้อนๆอยู่นี่แหละค่ะนะคะ ก็เราต้องระวังนะคะ เราก็จะใส่ให้พอดีนะคะ กับคอขวดนะคะเหมือนเดิมค่ะนะคะ หลังจากที่เราเอาซอซ่าใส่ขวดเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะต้องเอาน้ำร้อนนะคะ เอากระดาษทิชชู่จุ่มน้ำร้อนนะคะเช็ด ปากขวดนะคะ เพื่อ ทำความสะอาดนะคะ หลังจากนั้นเราก็ ปิดฝาค่ะนะคะ เราจะต้องปิดฝาทันทีนะคะไม่รอทำพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกครั้งตอน บรรจุขวดเสร็จแล้วนะคะ ค่ะหลังจากที่เราต้มน้ำให้เดือดนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอา ขวดซอซ่าที่เราบรรจุใส่ขวดเรียบร้อยแล้วลงต้มนะคะ ทีนี้เราก็เอาซอซ่าที่เราบรรจุแล้วลงต้มค่ะเพื่อล็อกฝาฆ่าเชื้อนะคะ จะต้องทำด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะว่าน้ำร้อนมากค่ะ อันนี้ก็อย่าลืมนะคะ ถ้ามีฟองอากาศเกิดขึ้นที่บริเวณฝา ให้นำขวดออกมานะคะ เช็คอีกครั้งนะคะ เพื่อความแน่ใจนะคะ ว่าน้ำจะไม่เข้าไปในขวดนะคะ ซอซ่านี้นะคะ เราจะต้มนานกว่าแยมนะคะ เพราะว่าแยมเราต้มประมาณ 15 นาที แต่ซอซ่านี้นะคะ เราใช้เครื่องปรุงที่เป็นพวก ของที่มันจะทำให้เกิดเชื้อราได้ง่ายถ้าเราไม่ฆ่าเชื้อให้ดี เพราะฉะนั้นซอซ่าจะต้องต้มให้นานประมาณ 25 นาทีค่ะ ในน้ำเดือดนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราค่อยมาดูกันนะคะ ว่า ฝามันล็อกดีแค่ไหนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ซอซ่าของเรานะคะ ทั้งหมด 7 ขวดนะคะ จากที่เราทำ1หม้อนะคะ ทั้งหมดก็จะเป็น 7 ขวดใหญ่นะคะ หลังจากที่เราล็อกฝาเขาเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะเก็บไว้นานนะคะ เราสามารถเก็บไว้ 2-3 ปีนะคะ ที่จะทานไปเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าใครไม่อยากจะ เก็บไว้นานหรือเราทำแล้วเราอยากทานเลยหรือไม่ได้ทำมากนะคะ ก็ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ขวดแล้วก็ปิดฝาเอาเข้าตู้เย็นค่ะนะคะ แต่ถ้าเราอยากเก็บไว้ทานนานๆ เราก็ ต้มล็อกฝาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ